คือ
รวย
รายการนี้ดูแล้วเน้นรวยไม่เน้นอะไรเลย
รวย ไม่เน้นอะไรเลย
ถ้าเกิดเขาถามออยนางงามถามว่าถ้าเกิดคุณเลือกสวยหรือรวยคุณจะเลือกอะไรออยเลือกรวย
เอาก็ต้องเลือกรวยสิเออ
ใช่ไหมอย่าไปทำสวยก็ได้จริง
ใช่ไหมเออ อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับออยอีกแล้วนะคะกับในรายการมูเตรวย เอฟเฟกต์ sound เข้าเลยนะคะตรงนี้ จาก อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะเรารู้ trick เรื่องการแต่งตัวไปแล้วว่าวันไหนควรใส่ชุดสีอะไรแต่วันนี้นอกจากชุดจะสวยแล้วเครื่องประดับก็ต้องมีถูกไหมแต่ทีเนี้ยเนี่ยจะใส่ยังไงให้มันถูกหลักการให้มันเป๊ะปังอลังเวอร์เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปเจอกับคุณแม่หมอนะคะแม่หมอปันปันกันดีกว่าค่ะ ขออัญเชิญค่ะคุณแม่หมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วเนอะ
ยังไงยังไง
วันนี้จะมาพูดเลยเรื่องแหวนปลดหนี้กับเสริมดวงเรื่องแบบเงินทองไหลมาเทมา
จริงเหรอ
ใช่แหวนเนี่ยคือแบบป้องกันแบบอ่าช่วยเรื่องการเสริมดวงเรื่องปลดหนี้หรือ
จริงเหรอ
แล้วก็อ่าเป็นเรื่องเสริมดวงว่าเรามีเงินนะเราต้องแบบรวยทรัพย์
อ๋อแบบร่ำรวยร่ำรวยคือ
ร่ำรวยร่ำรวย
รายการเนี้ยดูแล้วเน้นรวยไม่เน้นอะไรเลย
รวย ไม่เน้นอะไรเลย
ถ้าเกิดเขาถามออยนางงามถามว่าถ้าเกิดคุณเลือกสวยหรือรวยคุณจะเลือกอะไรออยเลือกรวย
เอาก็ต้องเลือกรวยสิเออ
ใช่ไหมอย่าไปทำสวยก็ได้จริง
ใช่ไหมเออ อืมก็ของวันจันทร์เนี่ยถ้าจะเป็นเรื่องปลดหนี้ต้องใส่เป็นนิ้วชี้ขวา
อืม อันนิ้วชี้ขวาใช่ไหม
นิ้วชี้ขวาจะต้องเป็นแหวนที่หัวเล็กหรือไม่มีหัวแล้วหรือเป็นแหวนเกลี้ยงไปได้เลยเป็นแหวนแหวนเงินหรือหัวถ้าเป็นแบบมีแบบหัวเพชรก็คือเป็นเล็กๆพอ
อ๋อ เกียงแบบนี้ อ๋อคือถ้าจะมีเพชรก็ได้แต่เป็นเพชรที่ฝังเข้าไป
ฝังหรือเล็กๆถ้าแบบเป็นเพชรชูก็จิ๋วๆหน่อย
เออเล็กๆอ๋อ
ใช่
วันจันทร์ห้ามรวยมากนะต้องเพชรเล็กอ่ะ
ใส่นิ้วนางขวาช่วยเรื่องปลดหนี้สินป้องกันหนี้สินได้ด้วย
จริงเหรอ่
ใช
อ่ะลด
ค่ะวันอังคารคือต้องเน้นว่าแหวนหัวใหญ่
โอ้โหวันอังคารคือคนรวย
หัวใหญ่ ใช่คนรวยค่ะแบบเปล่งประกายแบบเพชรวิบวับได้เลยก็คือเป็นวงอันนี้เป็นยกตัวอย่างก็จะเป็นทัวมาลีนสีชมพูหรือพวกโกเมนอันนี้จะได้เรื่องความรักอีกด้วย
ได้เลย อ๋อ นอกจากจะ
อืม
รวยแล้วยังมีเงินด้วยแล้วก็มีความรักอีก
ใช่แต่ถ้า อ่าแต่ถ้าใส่เป็นนิ้วกลางข้างขวาจะป้องกันหนี้สิน
กลางกว่า เอาป้องกันหนี้สินนะคะหนี้ไม่เข้า
ใช่ เสริมเงินทองไหลมาเทมาเป็นนิ้วก้อยข้างขวาเช่นกันค่ะ
ต่อวันพุธดีกว่า
ค่ะวันพุธเนี่ยต้องเป็นแบบ feel แหวนหยกแหวนมรกตแล้วก็เป็นวงเรียบๆไม่ควรมีหัวเพชรชู
เอา feel เขียวๆใช่ไหม
ไม่ควรมี ใช่ใช่จะต้องเป็นนิ้วกลางซ้ายวันนี้เรามาข้างซ้าย
อ่ะซ้ายบ้างซ้าย
ซ้าย นิ้วกลางซ้ายจะปลดหนี้ปลดสิน
อืม
ใส่หยกนะจะได้ไม่มีหนี้ไม่มีสินกันค่ะวันพุธ
ใช่หรือเป็นถ้าแบบรวยรวยหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเน้นรวยก็เป็นแบบมรกตก็ได้ถ้าแบบว่าเพราะอย่างแบบอะอย่างแบบบางคนรู้คุณนายเงี้ยก็อ่ะชอบมรกตก็เป็นมรกตแทนหยกได้
อาจจะเน้นรวยเน้นรวยต้องเป็นยังไง อ๋อมรกต อ๋อก็คือใส่เพชรสีเขียว
เขียว ใช่ค่ะ
พฤหัสเนี่ยต้องเป็นเน้นตัวเรือนสีทองอ่ะ
อ่ะทอง
ใช่ถ้าเป็นประดับโอปอหรืออะไรเงี้ยจะได้เสริมเรื่องความสมหวังความสุขได้อีกด้วยเป็นนิ้วกลางซ้ายป้องกันหนี้สิน
อ๋อ ป้องกันหนี้ออกไป
ถูกค่ะอ่ะเปลี่ยนนิ้วค่ะเป็นนิ้วกลางขวาเรียกทรัพย์
ออกไป อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆจะปังได้ยังไงเพราะว่ากองสลากอะขอ tie-in เข้าเลยแล้วกัน
นั่นสิเนาะ
คือจะไม่ปังได้ยังไงอะถ้าเกิดเราซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะกองสลากคือแปดสิบบาทไม่มีค่าบริการเพิ่มและที่สำคัญจ่ายเต็มและงวดที่ผ่านมาได้เงินหก
อืม
โอ้
ล้านเต็ม
จริงเหรอโอ้ยดีใจกับเขาจังเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากเป๊ะปังอลังเวอร์แบบคุณธีรพงศ์นะคะก็สามารถมาซื้อได้นะคะที่กองสลาก ดอท คอม ค่ะ
เย
เอ
อืม
้
แวะซะหน่อยแวะซะหน่อย
อะ วันศุกร์
วันศุกร์อันนี้ก็คือเป็นประดับเพชรหรือเพทายสีขาวต้องใส่นิ้วชี้ซ้ายหรือนิ้วนางขวา
เป็นไง อ๋อ ชี้ซ้ายอ่ะ
ชี้ซ้ายปลดหนี้ไปหนี้ไปหนี้ไป
ไปไปไป ไปไปโชว์เพชรกูเลยไปไป
ไปไปนางขวานางขวานางขวาเงินทองเงินทองไหลมาเทมา
นางขวา เงินทองไหลมาโอมาชนะก็ไรแม่มาเอ๊ะเอ๊ะ
ก็ไรแม่มา แล้วก็อ่ะอันนี้เตือนของวันศุกร์เฉพาะคนวันศุกร์เนี่ยห้ามใส่แบบแหวนแบบซ้อนกันสองวงอย่างแบบเอออย่างบางคนชอบแบบเดี๋ยวนี้แฟชั่นเทรนใส่สองวงซ้อน
อ๋อเหรอเออใช่ เทรนใช่ เทรนสองคนซ้อมแบบ
ซ้อนกันอย่างเงี้ยเออแบบอาจจะเป็นแบบวงแบบเพชรเกลี้ยงแล้วก็มีเพชรชูวงอะไรอย่างเงี้ยซ้อนกันจะบอกว่าเฉพาะวันศุกร์ห้าม
เออ ห้ามเลย
ใส่สองวงซ้อนกันเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องในเรื่องความรักคือมีมือที่สามเกิดขึ้นสำหรับวันเสาร์วันเสาร์เป็นจริงๆอ่ะจะต้องเป็นแบบแหวนที่แบบว่ากลมๆใหญ่ๆเป็นแบบสไตล์มีดปอกอ่ะแหวนมีดปอกเขาเรียกอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพชรอเมทิสต์หรือเพชรสีม่วงจะเสริมเรื่องความรัก
นี่นี่ ก็คือตอนนี้กำลังฮิตเลยแหวนแบบนี้
อ่าแหวนแบบนี้ก็เป็นได้เรื่องแบบ
แบบเจาะอ้วนๆอ่าแฟชั่น
แฟชั่นเนาะแฟชั่น แบบวัยรุ่นก็ใส่ได้อย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ก็คือต้องควรใส่แบบนิ้วไหนคะ
อ่าชี้ซ้ายจะไล่ไล่หนี้
เอาไป
แล้วก็นางขวาเสริมเงินเรียกทรัพย์อืม
เสริมเงินเออมาวันอาทิตย์ของเราดีกว่า
มาวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์
นี่คือวันของออยเอง
วันของแม่หมอด้วยเหมือนกัน
อ่ะ ยังไงคะแม่หมอเราจะได้รู้
วันอาทิตย์ มากลางซ้ายอยู่แล้วค่ะป้องกันหนี้สิน
จริงเหรอกลางซ้ายเหรอ
ใช่แล้วก็นี่
ควรใส่สีอะไรคะ
อ่านี่เป็นแหวนทองได้ก็จะดีมากนี่ใส่พวกแบบแหวนทองแหวนทองคำขาวพวกหยกได้หมดเลยของวันอาทิตย์อะดูเหมือนแบบลูกเล่นเยอะตัวเลือกเลือกได้เยอะนิ้วกลางซ้ายก็คือปลดหนี้สิน
นิ้วกลางซ้ายปลดหนี้สินนิ้วกลางซ้าย
ใช่แล้วก็กลางขวาเงินทองไหลมาเทมา
อ่าเงินทองไหลมาเทมา
นี่นี่นิ้วนี้ก็ได้อะเป็นสีทองมั่งอืม
อันขวาโอเค สีทองเอ๊บ
ปึ๊บ
ก็คือนอกจากให้หนี้สินแล้วแล้วก็ยังเอาเงินเข้ามา
ไล่ นี่ เรียกเงินใช่
หุยปังมากแม่หมอ
ใช่เห็นไหมแบบว่าใส่เครื่องประดับยังไงเราต้องใส่เราต้องเสริมดวงเราอย่าใส่แค่แฟชั่นเฉยๆไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคือออยปกติก็คือแต่งตัวอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมีทริคในเรื่องของการแบบใส่แหวนเข้าไปอีกคือปังจริงอ่ะ
ใช่ ใช่มันโอ้มี detail อีกเยอะถ้าแบบอยากเสริมเสน่ห์อะไรมันมีอีก
ลดมาก
ไม่ใช่แค่นี้ใช่
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครนะคะอยากดูว่าตอนต่อไปเนี่ยจะไปมูเตรวยเรื่องอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวก็มารอติดตามกันเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่หมอมากเลยนะคะ
ใช่ ได้เลย โอ้ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ทิปความรู้กับเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะรู้เรื่องทริคการใส่แหวนแล้วเนาะแม่หมอ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกคนนะคะถ้าเกิดใครดูรายการนี้แล้วแล้วจะเข้าไปกองสลาก ดอท คอม นะคะเพื่อที่จะกดลอตเตอรี่ก็อย่าลืมใช้นิ้วที่ใส่แหวนเนี่ยกดนะจะได้ปังๆข้างไหนนะอ่ะอย่างออนข้างขวาเรียกทรัพย์ใช่ไหม
คลิกเลยใช่ ใช่ขวา
กดอย่างนี้เลย
จี้จิ้มหน้าจอมือถือก็ได้
จิ้ม จะได้ไปปังอลังเวอร์นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบรายการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงมารอดูดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย